โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเมอร์นะครับผมวันนี้ผม Devil Heart นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟของผมนะครับผมซึ่งสร้างยังไม่ได้ไกลมากเลยนะครับ โอเคครับนี่นะครับ MC-caster นะครับผม ก็นี่นะครับ MC-caster ที่ผมกำลังสร้างอยู่นะครับผม นี่นะครับ ถ้าทุกคน นี่นะครับผม นี่นะครับจะเป็นรูปคล้ายๆกับรูปเพชรนะครับผม โอเคครับนี่ก็ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าผมทำอะไรไว้บ้าง นี่นะครับ กฎ 1ห้ามขอ OP 2ห้ามโกง3ไม่พิมพ์ยา 4ใครโกงถ้ารู้แบนนะครับ5อย่ามีเรื่องแค่นี้นะครับผม แอดมินนะครับก็จะมีเดวิลนะครับผมนั่นเอง โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นกล่องบริจาคนะครับผมมาบริจาคของกันได้นะครับ ในนี้ก็ผมก็ยังไม่ได้บริจาคอะไรนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นใครจะเป็นแอดมินก็100ทูเท่านั้นนะครับผม2เงินในเซิร์ฟนะครับเท่ากับเหล็กนะครับผม ใครจะเจอโปรก็บอกแอดมินนะครับคือบอกผมนะครับ ก็มีประมาณนี้แหละใครจะมาเล่นก็ IP อยู่ข้างล่างนะครับอันนี้ก็จะเป็น ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MC-caster นะครับผม งั้นเดี๋ยวผมจะ เอา torch มาปักก่อนนะครับผม นี่นะครับแล้วก็นี่ ฝั่งนี้ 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 <coughs> ใครอยากจะเล่นก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับ ฝั่งนี้ผมจะทำเป็นหน้าเป็นป้ายวาร์ปนะครับผม ผมจะพยายามทำให้ได้ดีที่สุดนะครับผม ก็สำหรับใครที่อยากจะมาเล่นนะครับผมก็ นะครับ เดี๋ยวผมจะทำ ป้ายดีกว่านะครับมาพัฒนาเซิร์ฟกันนะครับ ป้ายของมันอยู่ไหนวะ โอเค เดี๋ยวก่อนนะเอากี่สักดี500ครับ V I P นะครับ ก็ผมก็ที่ VIP มันก็แค่เป็นชื่อนะครับของผมนะสำหรับผมนะ อันนี้ผมเล่นแบบ anti lag นะครับ ก็คือง่ายๆก็คือนะครับ ใครมี <coughs> 500 sub ก็จะเป็น อุ้ย เอ้ยก็จะเป็น แอดมิน ชั่วคราว 5 วันนะครับ จะได้เป็นแอดมิน5 วันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปศึกษาก่อนนะครับ วิธีการทำป้ายไว้ <coughs> ก็ถ้าใครอยากเล่นนะครับ ก็มาเล่นกันเยอะๆกันเลยนะครับผม <coughs> ก็อันนี้ผมก็สร้างคนเดียวไม่มีใครช่วยนะครับ <coughs> ไปบอกพี่จูนแล้วพี่จูนเขาก็บอกว่า ไม่ว่างนะครับ จูนซ่านะครับ จูนซ่าเกมเมอร์ทีวี น่าจะใช่นะพี่จูน นะครับ คนอื่นก็น่าจะไม่ว่างแล้วเนาะ ใครที่มาดูคลิปนี้นะครับผมแล้วกดไลค์คลิปนี้ อย่าลืมกด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการให้ผม มาทำเซิร์ฟต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้างนอกนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะมาสร้าง spawn ให้ดูกันเลยนะครับ spawn ทำ spawn นี้ผมก็ทำเป็นเวอร์ชันแรกนะครับ spawn กากๆก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมว่า ยังไม่ทำดีกว่านะครับ นี่ผมจะทำเป็นสะพานไม้ไผ่ เอ้ย ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ โอเคครับ แล้วทีนี้ผมก็ดู <coughs> นี่ครับ ครับ <coughs> ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะ ผมดูรายการ สมมติโคจรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ตอนนี้เขาก็ตามหาคนนะครับ เพราะว่า คน หายนะครับ ถ้าผิดก็แล้ว ครับ ก็ยังมีสะพานเดินไหมครับ เอ๊ะ
ซึ่งเราไม่สามารถบอกได้เลยครับว่า ตอนนี้ ดวงจะเป็นตายร้ายดีอย่างไร
นี่นะครับตอนนี้เขาก็ไม่เจอแล้วสมุดโคจร เขียวมั้งคนชื่อเขียวมั้งครับ นี่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าครับโอเคก็ช่างเถอะครับ เนี่ยมันทางครับใครจะมาช่วยสร้างก็ตอนนี้นะครับ ใครที่เข้ามาผมให้เป็นแอดมินเลยดีกว่าอ้าวใครเข้ามาเป็นแอดมินเอาก็สวยสิครับ นะครับ ก็ มาเถอะครับมาช่วยกันสร้าง MC-caster นะครับ เดี๋ยว shop จะมีแบบ Warp to Shop น่าสนใจแบบแหวกแนวแบบ ปกติเขาจะมี shop มาหาอยู่อย่างนี้เลยดีกว่า แล้วก็กดแบบพัว กดไปปุ๊บ warp ไปที่ shop ปึ๊บ ดีไหม <coughs> อันนี้เสียงสดนะครับไม่ได้ใส่อะไรเลย ไม่ใส่หูฟังด้วย ปิดเสียงเกมอยู่นะ นี่ครับกล่องบริจาค ต่อไปจะเอาเป็น ตัว enchant ดีกว่าเนี่ยแหละ ติด อันนี้ผมไม่รู้นะว่าใครทำก็ถ้าซ้ำกับใครก็มาคอมเมนต์นะครับผมจะมาปรับเปลี่ยนนะครับ จะทำเป็นคีสปา V2 นะครับ อันนี้เวอร์ชันแรกนะ เป็นโซนที่พ่อนำพาจะ ต้องทำใหม่แล้วสินะ โอ้จะแหลกอีกแล้ว ก็นะครับก็มีประมาณนี้ละ เนาะ ก็ขอบคุณนะครับ37 ซับ ถ้าผมครบ40 สักเมื่อไหร่นะครับ อุ๊ยทำเสียงเด็กเผลอไหมก็ โอ้ยยิบปุ๊บปิ๊บบ๊บ ทำอะไรวะนี่ ประมาณนี้หรือกันเนาะ เฮ้ย นะครับ ก็มีประมาณนี้ ก็มาเล่นกันเยอะๆเนาะ IP อยู่ด้านหลัง Description นะครับผม บายบายจุ๊บจุ๊บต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 ุ๊บ